สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนถ้าเอาสีเพิ่มนะครับผมเพิ่ม ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สีเป็นสีตากุ้งนะครับผมสีตากุ้งนะครับ เป็นสีเกรดดีนะครับผม กันเชื้อราได้นะครับ เป็นสีอุตสาหกรรมนะครับผมเป็นสีอุตสาหกรรมนะครับ กระป๋องหนึ่งหกร้อยกว่าบาทนะครับผม เป็นสีอย่างดีนะครับเกรด เกรดแพงใช้ได้อยู่นะครับผมเกรดแพงใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเอาสีด้วยนะครับผมถ้าเอาสีระเบิดด้วยนะครับตัวนี้ขัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมพ่นสีนะครับ แต่อันนี้งานสีก็จะละเอียดนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ต้องทำสีให้พร้อมนะครับผมอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นงานละเอียดนะครับผมตัวนี้เพิ่มสีใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าพี่เพื่อนไม่มีเวลาพ่นสีนะครับผมก็ เอาเป็นสีเพิ่มนะตู้เปล่างานดิบ ไม่มีอุปกรณ์นะครับผมไม่ไม่ได้ทำสีใบละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใบละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถ้าเอาสีเพิ่มนะครับผมถ้าเพิ่มให้ทำสีให้ บวกอีกใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะเป็นสีตากุ้งนะครับ สีตากุ้งนะครับสีเกรดอุตสาหกรรมนะครับ สีอย่างดีนะครับผมสีอย่างดีนะครับ ไม่ได้เอาสีถูกๆมาพ่นนะครับเอาสีแพงมาพ่นให้นะครับ เพิ่มแค่ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นสีระเบิดนะครับเป็นสีระเบิดนะครับ ลืมบอกไปนะครับผมลืมบอกไปนะครับ เป็นตู้สิบสองนิ้วทรง RCF นะครับผมตู้เปล่า ตู้เปล่างานดิบนะครับผมยังไม่ได้ทำสีใบละหกร้อยห้าสิบบาทยังไม่รวมส่งนะครับ ถ้ารวมทำสีด้วยนะครับผมใบเพิ่มอีกใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นสีอย่างดีเกรดอุตสาหกรรมนะครับผม ตรากุ้งนะครับผมสีตรากุ้งนะครับ สีจะจะแข็งแรงนะสีจะแข็งแรงนะกันความชื้นได้นะครับ กันเชื้อรากันความชื้นได้นะครับผม เป็นตู้สิบสองนิ้วนะครับเป็นตู้สิบสองนิ้วตู้สิบห้านิ้วรอก่อนนะครับผมรอ ทำแบบแป๊บนึงนะครับผมตู้สิบสองนิ้ว ตอนนี้งานตู้สิบสองนิ้วยังเยอะอยู่นะครับผม สั่งส่งศรีสะเกษอีกสี่ใบนะครับ ส่งศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษอีกอีกสี่ใบนะครับเป็นคิวถัดไปนะครับตัวนี้ก็เลยมาพ่นสีตัว ของเจ้าสมุทรปราการนะครับผมพ่นสีไว้ก่อนนะครับเพื่อจะให้สีแห้งสนิทนะครับผมแล้วก็ค่อยประกอบอุปกรณ์เข้าไปนะครับ แล้วก็จะ ค่อยจัดส่งนะครับผมรอสีแห้งก่อนนะครับ เพราะว่าสีระเบิดสีเม็ดใหญ่ๆจะค่อนข้างแห้งช้านิดนึงนะครับผม ส่วนตู้แขวนนะครับผมตู้แขวนพี่ๆเพื่อน จะเอา RCF ไปแขวนนะครับผมไม่ผมไม่แนะนำนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำให้ไปนะครับผม ตู้แขวนเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะออกแบบให้นะครับ รับรองราคาไม่แพงนะครับถ้าพี่ๆจะเอาไปแขวนนะครับ ตอนแรกจะเอาตัวนี้ไปแขวนนะผมผมไม่ให้ไปนะครับเพราะว่ามันจะ ไปทำแขวนยากนะครับผมก็เลยเดี๋ยวให้รอก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกแบบให้นะครับ ตัวตู้แขวนสิบสองนะครับ รับรองราคาไม่แพงนะครับราคา มิตรภาพแน่นอนนะครับ จัดสีให้หนาๆนะครับผมผมทำสีให้หนาๆนะครับ ผมจะไม่รองพื้นนะครับผมไม่รองพื้นนะครับจะพ่นระเบิดไปให้เต็มเลยนะครับผม จะได้เม็ด หนาๆนะครับ ความหนาของสีจะได้หนาๆนะครับผม อาจจะเปลืองสีนิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบวก ค่าสีไปใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็กระป๋องหนึ่งก็เกือบหมดนะครับผม เดี๋ยวให้มือกล้องเขาไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายตอนเสร็จให้นะครับผมเดี๋ยวให้มือกล้องไปพักก่อนแดดร้อนนะครับพ่นสีต้องพ่นตอนร้อนๆนะครับ สีถึงจะเงานะครับผม สีถึงจะขึ้นตู้นะครับ ไปพักก่อนก็ได้ <laughs> มันฮ้อน ทำไม